ราตรีสวัสดิ์จ้ะเด็กๆ หลับฝันดีนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะทุกคน
ฉันยังไม่ง่วงเลยสักนิด ฉันก็ไม่ง่วง เวลานอนมันน่าจะเป็นเวลาตอนที่เราง่วงนะ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นทาสก็จะคิดว่ามันเป็นเวลาอาหารว่าง
แบลแบลแบลแทสชอบของบ้าน
ฉันว่าฉันได้สูงกว่าเธอ ไม่มีทาง ได้สิ
ฉันเด้งได้สูงกว่าพวกเธอทุกคน
ใครๆก็เล่นได้สูงกว่าฉัน ฉันน่ะดีกว่า
ฉันนี่แหละเก่งที่สุด ไม่ ฉันอยาก
ใครถามอ่ะฉันจะข่าวตัวจริงเสียงจริง
เฮ้ยดัฟฟี่
นี่เป็นเกมของนายใช่ไหม
เย้ ฉันเด้งได้แล้ว
พระช่วยเด็กๆลุกขึ้นมาเล่นอะไรกันนะ โอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ดูสิขนปลิวว่อนเลย
อ้าวหวัดดี
หล่อนเป็นใคร
ใคร
ผู้หญิงขี้เหร่ที่ออกจากบ้านของคุณและขับรถคุณไงเล่า
เรื่องแรกหล่อนไม่ได้ขี้เหร่เรื่องที่สองนั่นคือผมเอง
อะไรนะ
เรื่องไม่ได้ซับซ้อนเลย ทีน่าเข้าโรงเรียนเสริมสวยแต่แดฟฟี่ทำการบ้านให้เธอผมเลยสวมวิกเป็นหุ่นให้เขาตัดตอนนั้นผมนึกได้พอดีว่าไปเรียนเต้นรำสายแล้วก็สัญญากับพ่อกี้เอาไว้ด้วย
คุณคิดว่าฉันโง่แค่ไหนกันยะ ฉันจะคอยจับตาดูคุณ ได้ยินไหม ฉันจะจับตาดูคุณให้เหมือนเหยี่ยวเลย ฉันจับตาคุณอยู่นะ เอา โถ่เอ้ย หน่อยนี่ ระวังให้ดีเหอะ
เฮ้ยฉันโทรมาเตือนให้นายเล่นตัวกับแพททูเนียด้วยนะ
ว่ายังไงนะ
โทษทีอ่ะฉันกินอยู่ฉันกินได้7 ชิ้นแล้วล่ะ ฉันแค่จะเตือนให้นายเล่นตัวกับแพททูเนีย
อ๋อจริงจริงด้วย
พอขี้ฉันพูดจริงนะซีเรียสราวโรคหัวใจอ่ะ โทษทีบัก อย่าทำเดทพังล่ะจำไว้นะนายน่ะมาจากตระกูลพิกที่ทำพังบ่อยมากต้องให้ฉันพูดถึงเรื่องปู่ทวดของนายพัชจิเพกกับปู่นายพลัมปี้เพกและพ่อนายพลัสไซเพกไหม
พ่อฉันชื่ออลันน่ะ
ประเด็นก็คือพวกนายทำพังอ่ะนายต้องหยุดวงจรนี้นะพอกี้เล่นตัวไว้ไม่งั้นนายได้เสียแพททูเนียไปตลอดแน่เลยอ่ะ
เธอมาแล้ว
ดีฉันต้องวางสายเหมือนกันที่น่ารอสายอยู่ เอ้ยรักคงไม่ได้ทำให้เธอรอนานนะ นายทำพังแน่ เล่นตัวไว้
พ็อกกี้ดีใจที่ได้พบเธออีกตื่นเต้นจังเลยที่เราจะได้ไปเดทกัน
เหรอก็ดี
โอ้สนุกมากเลยจ้าฉันไม่ได้มางานแฟร์ตั้งแต่สมัยเด็กแล้วล่ะ ดูสิสายไหมล่ะ <laughs> เธอชอบสายไหมหรือเปล่า
ลอเล่นหรือเปล่าฉันกินสายไหมได้ถ้า มาหมายถึง ฉันไม่ได้สนใจมากนักหรอก
เฮ้ยมีรถไฟเหาะด้วย ขึ้นไปเล่นกันไหม
จะบ้าหรือไงมาถึงไม่รู้สิก็แล้วแต่เธอเถอะ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะเธอดูแปลกๆนะ
ฉันไม่เป็นไร